เรื่อง เจริญอสุภะ เพื่อละราคะ เจริญเมตตาเพื่อละโทสะ เจริญปัญญาเพื่อละโมหะ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมสามอย่างเหล่านี้มีอยู่ สามอย่างอะไรบ้าง คือ ราคะ โทสะ และโมหะ ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แล ธรรมสามอย่างเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลาย เพื่อละเสียซึ่งธรรมสามอย่างเหล่านี้ ควรเจริญซึ่งธรรมสามอย่าง ธรรมสามอย่างอะไรบ้าง คือ เจริญอสุภะเพื่อละเสียซึ่งราคะ เจริญเมตตาเพื่อละเสียซึ่งโทสะ เจริญปัญญาเพื่อละเสียซึ่งโมหะ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมสามอย่างเหล่านี้ อันบุคคลควรเจริญ เพื่อละเสียซึ่งธรรมสามอย่างเหล่าโน้นแล